สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกระแสดราม่านิยามความจนของฌอน บูรณะหิรัญนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ นิยามความจนเนี่ย คือ ต้องมันต้อง จนหรืออาจจะไม่ได้จนเขาเรียกว่าฐานะอาจจะเงินเดือนน้อยหรืออะไรนะครับนี่คือนิยามความจนของผมนะครับเช่น ลูกแม่บ้านลูกรปภลูกพนักงานที่พ่อแม่ทำงานหาเช้ากินค่ำวันหนึ่งสามร้อยสี่ร้อยเนี่ยนะครับ <coughs> พักอยู่ห้องเช่าบางคนอยู่ต่างจังหวัดอาจจะพักอยู่กระต๊อบเนี่ยนี่คือนิยามความจนนะครับลำบากยากแค้น ให้ลูกไปเรียนหนังสืออาจจะ เสื้อผ้าไม่ค่อยมีกระตุงกระตังให้ลูกไปโรงเรียนก็อาจจะไม่ค่อยมีการอยู่การกิน นี่นะครับนิยามความจนอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่ากัน <coughs> ส่วนคุณฌอน บูรณะนะครับจากที่ดูตามข่าวมานะครับนิยามความจนของเขานะครับผมดูจากเว็บอ่าอะไรนะ ซี ไอ เอส แอล เอ หรืออะไรนะครับที่ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศนะครับที่เขาเขาอยู่ลอสแอนเจลิสนะครับ นิยามความจนของคุณฌอนนะครับเขาบอกว่าที่บ้านเขามีฐานะยากจน มันยากจนไหมครับเรียนอยู่ต่างประเทศ สำหรับผมคนที่เรียนต่างประเทศสำหรับผมไม่ถือว่าคนเป็นเป็นคนที่ยากจนนะครับ และก็มันยากจนไหมครับ ที่เพจเขาระบุว่าโรงเรียนที่เรียนเป็นโรงเรียนดัง ในย่านนั้นส่วนมากคนมีกะตังในย่านนั้นเป็นคนเรียน มันยากจนไหมครับ และอีกอย่างที่สำคัญมันยากจนไหมครับที่เพจนั้นเขาเปิดเผยมาว่า ละแวกนั้นนะครับ มีแต่บ้าน หลังเบ้อเร่อเลยมีสระว่ายน้ำด้วยบางบ้านส่วนมากจะมีบ้านหลังเบ้อเร่อและสระว่ายน้ำในตัวครับที่เพจเขาเปิดเผยรูปมานะครับในนั้นครับ ไม่รู้มันยากจนยังไงครับ ส่วนตัวพี่ฌอนเขาออกมา อ่าออกมามามาให้สัมภาษณ์ในเจาะใจนะครับแล้วที่เขาบอกว่า ฐานะที่บ้านตอนเด็กๆค่อนข้างที่จะยากจนนะครับนิยามคำว่ายากจนของเขาเนี่ย กับนิวานิยามคำว่ายากจนของผมเนี่ยมันคนละนิยามกันเลยนะครับไอ้ของผมเนี่ย คือเด็กเดินไปโรงเรียนครับ พ่อแม่ไม่มีเงินที่จะให้ค่ารถบางคนไม่มีถึงกับขั้นให้ให้ขนมเหมือนผมเองตอนเด็กๆเนี่ย ไม่เคยมีแม้แต่ขั้นค่าขนมไปโรงเรียนนี่คือนิยามความจนครับผมต้องอาศัยวัดอาศัยบ้านข้างเคียงอาศัยญาติพี่น้องอาศัยผู้ใหญ่ที่ใจดี นี่คือนิยามความจนของผมครับ แต่นิยามความจนของพี่เขานี่ มันสุดยอดเหลือเกิน เรียนก็เรียนโรงเรียนที่ค่อนข้างที่จะไฮโซ อยู่เมืองนอก บ้านก็เราก็เจอรูปเขาไม่ได้เห็นนะครับแต่ว่าในละแวกที่โรงเรียนนั้นนะบ้านเนี่ยละหลังเนี่ยโอ้โหบาลกักบาลคึม คิดซะว่าถ้าอยู่ประเทศไทยบ้านลักษณะนั้นก็ต้องมีสิบล้านนะครับ นี่คือนิยามความจนของพี่ฌอนเขานะครับ นี่แหละครับเป็นดราม่าหนึ่งของคนที่มีชื่อเสียง เวลาคุณมีชื่อเสียงแล้ว คุณจะอยู่ยังไง ให้คุณยืนอยู่ตรงนั้นได้ตลอดเวลา คุณจะอยู่ยังไง ให้คนเขามองคุณมีแต่ด้านบวก ในเมื่อคุณทำด้านบวกมาแล้ว การเมืองนะครับ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก ธรรมดาครับ คนเรามีคนรัก แล้วก็ต้องมีคนเกลียด มีคนชอบก็ต้องมีคนชังครับ แต่ในเมื่อเราไปไปทำณจุดนั้นนะครับ เราอยากให้มีคนรักเราทั้งหมด เราเลือกทำที่ในสิ่งที่เราทำ และอย่าไปแตะต้องการเมือง ในขณะถ้าเราคิดจะแตะต้องการเมือง คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า จะมีคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรักคุณและอีกฝ่ายหนึ่งเกลียดคุณแน่นอน คุณจำไว้เสมอ ฝ่ายที่เขารักคุณ เขาก็จะเทิดทูนคุณว่าคุณทำถูกแล้ว คุณทำดีแล้ว แต่ฝ่ายที่เขาไม่ชอบคุณ เขาจะออกมาโจมตีคุณอย่างเสียเสียหายหาย แน่นอนครับ นี่คือมันหนีไม่ได้ครับ นี่คือความจริง คนเรามีทั้งผิดมีทั้งถูกครับ บางครั้งถูกสองด้านเขาก็ต้องเลือกด้านที่ถูกที่สุด ไม่มีหรอกครับ ที่จะต้องที่จะมา อ๋อ มึงก็ถูก กูก็ถูก ไม่เป็นไร ต่างคนต่างถูก ไม่มีครับ เขาต้องเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดครับ นั่นแหละครับ อย่างพี่ฌอนนะครับ ผมก็ติดตามคลิปแกมาหลายคลิปมาก แกผมชอบไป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 ฟังที่แกก็เอาผู้มีอิทธิพลทาง YouTube ทางสังคมออกมาออกรายการแกสัมภาษณ์ทีก็เป็นสองชั่วโมง โอ้โห เยอะ ใครที่มีอิทธิพล ใครที่กำลังดังเนี้ย พี่แกก็อย่างว่าเนาะ คนก็มีกระตัง ก็สามารถเชิญคนมาออกรายการตัวเองได้ โห ผมดูเยอะครับ รายการคนดังๆ ไฮโซไฮโซไปออกรายการพี่เขาหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นดีเจ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ไม่ว่าจะเป็นพิธีกร ออกรายการพี่เขาหมดครับ ซึ่งพี่เขาทำดีมาโดยตลอด ผมก็มองว่า เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ทำไมเขามี character ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เพียงแค่พูด เตรียมคำถามไว้ถามคนที่เข้ามาออกรายการ อุ๊ย ผมก็คิดว่า โอ้โห พี่เขานี่การบ้านดีนะ และมีสตุ้งสตังนะ เชิญคนมีกระตังมาออกรายการเนี่ย มันก็ต้องใช้งบประมาณใช่ไหมครับ พอเชิญเขามาออกรายการนะ บอกโอ้โห พี่เขาสุดยอดมาก เราผมก็ เออ แอบปลื้มเขานะครับ ว่า เออ นี่แหละคือคนมีกระตังบางครั้ง มันสามารถที่จะทำให้ช่องตัวเองโตได้เร็ว บางครั้งมันสามารถทำให้ทั้งแฟนคลับตัวเอง ทั้งแฟนคลับของบุคคลเหล่านั้นมาติดตามตัวเองได้ เพราะว่าคนก็ต้อง เฮ้ย มาติดตามหน่อยเว้ย เดี๋ยวแฟนคลับกูจะมาออกช่องนี้ มาติดตามหน่อยเว้ย ว่าใครจะเป็นรายต่อไปที่มาสัมภาษณ์จะได้เห็นมุมมองหลายๆอย่าง นี่แหละครับ ได้ความได้เปรียบของคนมี มี มีกระตังนะครับ มันดีอย่างนี้แหละครับว่าช่องโตเร็ว นิยามของความจนนะครับ ส่วนตัวผม ผมก็จะพูดอีกรอบหนึ่งก็คือว่า คนเรามันยังมีความด้อยโอกาส คนเรามันยังมี มีคำว่าเข้าไม่ถึงโอกาสนั่นแหละครับ คือความจนครับ ไอ้นิยามความจนผมอย่างเงี้ยผมเจอมาในประเทศไทยเนี่ยมีเจอมาเยอะนะครับ เช่น บางคนบอก โอ้โห ผมเริ่มจากศูนย์ ผมเป็นหนี้สิบล้าน ผมเป็นหนี้สองล้าน ผมเป็นหนี้สามล้าน วันนี้ผมสู้ ผมอยากให้ทุกคนเอาผมเป็นตัวอย่าง นี่ นี่คือวลีเด็ด ผมจะบอกให้นะครับ วันเนี้ยผมจบป หก ผมทำงานโรงงานวันละสามร้อยห้าสิบ คุณลองคิดดูดิ ผมจะประสบความสำเร็จเหมือนคุณได้ยังไง บางคนบอกคุณต้องมี คุณต้องทำ ผมจะทำยังไง ผมไปกู้ธนาคารแสนหนึ่งเขายังไม่ให้ผมกู้เลย แต่คุณมีโอกาสเป็นหนี้ได้เป็นล้าน ซึ่งฐานะทางบ้านคุณต้องพอมีพอสมควร ที่คุณเป็นหนี้ได้ ฐานะทางสังคมคุณต้องมีสมควร การศึกษาคุณต้องมีพอสมควร ผมเจอเยอะครับ ในโลกโซเชียล คำพูดสวยหรูครับ แต่คุณรู้ไหมว่าความเป็นจริงมันโหดร้าย ผมเคยอดข้าวอดน้ำ ผมคำว่าอดข้าวอดน้ำของคุณเนี่ย กลับไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาไม่มีจริงๆอ่ะ มันคนละอดครับ ผม ผมจะบอกให้ มันคนละอด คุณรู้ไหมว่าคนที่เขาจนจริงๆเขาอด เขาไม่ได้อดแค่กินของดีๆนะครับ ของที่เขากินอยู่ทุกวันเนี่ย เขายังไม่มีจะกินเลย คุณลองคิดดูดิ ชีวิตโอเคเอาล่ะ คุณประสบความสำเร็จได้ คุณบอกว่าชีวิตคุณเคยมีและมาตกต่ำ อันเนี้ยผมขอชื่นชม คุณสู้ได้ คุณเก่ง แต่คำว่านิยามว่าคุณจะลุก คุณจะปลุกให้คนสู้ ไม่ใช่ทุกคนครับ ปลุกไม่ได้ทุกคนครับ เพราะบางคนน่ะ มันปลุกไม่ขึ้น ถามว่าทำไมถึงไม่ขึ้น ไม่ใช่ว่าตัวเขาไม่สู้นะครับ แต่ด้วยว่าภาวะการงาน การศึกษา มันไม่สามารถที่จะเอื้ออำนวยให้เขาสู้ได้ สมมุติ อ่ะ ผมยกตัวอย่างเลย น้องชายผมทุกวันเนี้ย เรียนไม่จบมสาม ทำงานโรงงาน ค่าแรงวันละสามร้อยกว่าบาทยันทุกวันเนี้ย มันผ่อนรถเนี่ย เดือน แปดพัน ผมถามหน่อยว่าทำงานสองผัวเมียเนี่ย สอง เดือนหนึ่งอ่ะ เฉลี่ยมาแล้ว สองหมื่นนิดๆ ผ่อนรถเดือน แปดพัน ค่าห้องค่าเช่าค่ากินข้าวหมดแล้ว มันจะเอาอะไรไปโตวะ นี่แหละครับคำว่ามันเขาสู้ สู้อะไร สู้ไม่รู้ว่าวันไหนรถจะโดนยึด ซึ่งวันนี้เขาก็ไปไม่ไหวรถก็โดนยึด อ่ะเห็นไหมครับ นิยามความความจนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความสู้แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนสู้ แต่สู้ยังไง สู้ เขาสู้แค่เอาชีวิตเขารอดไปวันๆ สู้เขาสู้เพื่อจะได้แค่มอไซค์มาหนึ่งคัน แต่สำหรับพวกคุณทั้งหลาย มอไซค์แค่คันละสองสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นคุณใช้เวลาเดือนเดียวกิ๊กคุณซื้อได้ สิบห้าวันกิ๊กคุณซื้อได้ สิบวันกิ๊กคุณซื้อได้ แต่คุณรู้ไหมครับว่านิยามความจนคนโรงงานเนี่ยเขาใช้เวลาสองปีสามปี เขาไม่ได้ใช้เวลาแค่เดือนเดียวนะครับ เพราะอะไรครับ ค่าแรงก็สามร้อยกว่าบาท ไอ้พวกที่พูดนะครับ คุณคุณผ่านจุดนั้นไปได้ผมดีใจด้วย เพราะต้นทุนคุณมันมี แต่ถ้าคุณอยากลองของจริง คุณลองยกออกทุกอย่าง ยกการศึกษา ยกความรู้ ยกฐานะ คุณมาทำงานวันละสามร้อยกว่าบาท แล้วคุณมาเช่าห้องอยู่ คุณไม่ต้องงานเงินจากที่ไหน ผมอยากจะรู้ว่าคุณจะโตไปได้ไงในที่หน้าที่การงาน ผมจะบอกให้นะครับ ทำงานโรงงานเนี่ย วุฒิป หก คุณเป็น คิว ซี ได้คุณถือว่าเก่งแล้ว เพราะอะไร คิว ซี เนี่ยคุณต้องการประสบการณ์ คุณทำงานต้องมานานพอสมควร คุณมีประสบการณ์ คุณถึงจะได้เป็น คิว ซี นี่คือตำแหน่งที่สูงสุดในการทำงานของพนักงานโรงงานแล้วครับ ที่ไม่มีวุฒิการศึกษา บางคนบอก โอ้โห บางคนจบป หก จะเป็นหัวหน้างานได้ ใช่ครับ หัวหน้างานได้ คุณไปดูสิครับ เขาอยู่บริษัทนั้นมากี่ปี เขาไม่ได้อยู่แค่สองปีนะครับ เขาอยู่มาตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท คุณรู้ไหมครับ การทำงานทุกวันนี้มันต้องการวุฒิการศึกษาหมด การศึกษาเนี่ยครับ มันเป็นตัวเบิกทางที่จะสู่ประตูความสำเร็จหรือเปล่า เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครับ เหมือนผม ผมคิดว่า ผมมีความรู้ ผมจะไปสมัครงานที่ไหน แต่ว่าผมบอกว่า เฮ้ย ความรู้ผมเนี่ย ผมไม่ทำงานในโรงงานได้ไหม ผมเล่นคอมได้ อ่ะ สมมุตินะครับ แต่ตัวจริงผมเล่นไม่ได้ สมมุติผมเล่นคอมได้ ผมฝึกจากเพื่อนมา ผมทำบัญชีได้ ผมถามเลย ผมไปสมัครเขาจะเอาผมไหม เขาไม่เอาครับ เพราะอะไร อ๋อ ผมไม่มีวุฒิการศึกษาครับ ถูกไหมครับ นี่แหละคือประเด็น เอาง่ายๆครับ ถ้าสมมุติผมเป็นช่างไฟฟ้า แต่ผมไม่มีวุฒิการศึกษาเขาก็ไม่รับครับ นอกจากผมจะต้องไปสอบใบอะไรนะครับ ที่เขาพูดอะ ไปสอบใบวิชาชีพหรือเปล่าครับ นั่นแหละครับ เขาถึงจะรับ ไปบางบริษัทสอบใบวิชาชีพมีเขาก็ไม่รับด้วย เพราะคุณไม่มีวุฒิ แต่คุณมีวิมีวิอ่าใบวิชาชีพเฉยๆครับ ใบวิชาชีพก็อาศัยว่าประกอบประกอบการธุรกิจส่วนตัวหรือว่ารับจ้างตามโรงตามบ้านอะไรประมาณนี้ได้ครับ แต่ผมมั่นใจว่าถ้าเข้าระบบบริษัทใหญ่ๆ มีแค่ใบประกอบวิชาชีพไม่มีวุฒิการศึกษา เขาไม่รับแน่นอน นี่แหละครับ นิยามความจน นิยามความประสบความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคุณจะพูดว่าความสำเร็จ มันเกิดขึ้นได้ถ้าคุณลงมือทำ มันเกิดขึ้นได้ มันก็ต้องอยู่ที่ว่าสภาวะสิ่งแวดล้อมด้วยครับ คนแนะนำและก็การเข้าหาคุณทำธุรกิจคุณล้ม วันหนึ่งคุณสำเร็จ นั่นแหละเขาเรียกว่าความสำเร็จของคุณ แต่คนโรงงานเขาไม่มีความสำเร็จอย่างนั้นครับ ความสำเร็จของเขาคือทำยังไงกูจะผ่อนรถรอด ทำยังไงกูจะมีเงินกินข้าว ทำยังไงกูจะมีเงินจ่ายค่าเช่าห้อง ทำยังไงกูจะมีเงินส่งลูกไปโรงเรียน ทำยังไงกูจะมีเจียดเงินส่งให้พ่อแม่กูที่ต่างจังหวัด นี่แหละครับ นิยามของคนที่เขาทำงานบริษัทกับทำงานโรงงาน มันจะไม่เหมือนกับคุณครับ คุณจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จให้มีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน แต่อย่างเงี้ยเขาไม่ได้คิดถึงร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเลยครับ เขาคิดแค่ว่าทำยังไงกูจะมีรถมอเตอร์ไซค์ ทำยังไงกูจะมีรถยนต์ ทำยังไงกูจะมีเงินกินข้าว เงินส่งลูกเรียนหนังสือ เงินส่งให้พ่อแม่ นี่แหละครับ เขาคิดอยู่แค่นี้ครับ ถามว่าเขาอยากรวยไหม เขาอยากรวยครับ แต่ด้วยสภาวะบางครั้งมันไม่ได้เอื้ออำนวยเขาครับ วันนี้นะครับผมก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบช่องผมก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดตามกันได้นะครับ กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้กำลังใจนะครับ ช่องผมก็สะท้อนสังคม หยิบข่าวเอามาพูด หยิบข่าวเอามาวิเคราะห์กันนะครับ ก็ตามวิเคราะห์ก็ตามความมุมมองของผม หรือว่ามุมมองอีกด้านหนึ่งที่อยากเสนอให้ทุกคนที่อาจจะไม่ได้คิดในส่วนนี้ก็คือมาคิดนะครับ ก็ฝากขอบคุณพี่ๆที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใครที่ดูคลิปใหม่ ก็คลิปนี้ก็เข้ามาแล้วก็ชอบก็ขอให้กดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ